One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้กูสุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงเจียวเจียวจ้อยจ้อยช่วงมอม้อยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า มีเรื่องเล่าใดมาเว้าสู่กันฟังคือเก่าคือเดิมนะคะที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมแต่ความงามนิดหนึ่งก็พอในแต่ละวันนะคะ วันนี้อากาศก็สดชื่นแจ่มใสขึ้นมา สิบแปด สิบเก้า องศาเหมือนเดิมนะคะฝั่งทางฮอลแลนด์เยอรมนีเบลเยียมทางนี้อากาศกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดีขึ้นถอพี่น้องเอ้ยคนก็ได้สดชื่นแจ่มใส เห็นแสงแดดต้นไม้ดอกไม้กะ สดชื่นไปน้ำกันนะคะ ทางนี้เห็นแดดแลนไซทางเมืองไทยเห็นแดดแลนหนีแดดเมืองไทยกับเผาตายขึ้นไปเลยเนาะค่ะทางบ้านโตโต้เองทางร้อยเอ็ดกระแดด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 นะคะช่วงนี้นะคะสำหรับบ้านเฮาว่ากันไปค่ะ ทางเมืองไทยก็สนุกกินข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะอีทางนี้ได้อะไรมาอวดมาอ้างครับเป็นเมียฝรั่งก็ต้องอวดนิดหนึ่งนะคะ มาแล้วลูกจ้ากองข้าวน้อยนะจ๊ะหนึ่งเข่าเมื่อเช้านี้นะคะ กินกับอะไรดีเอ่ยได้มะขามหวานมาหนึ่งกล่องค่ะ import จากไทยนู่นแหละขออวดขออ้างหน่อยนึงนะคะเป็นเมียฝรั่งต้องอวดต้องอ้างกันนิดนึงค่ะ นี่คือเรื่องจริงนะคะจับต้องได้ค่ะ บางคนก็อวดอยู่ในความฝันลมๆแล้งๆนะคะ เราเห็นเราก็เชื่อเราไม่เห็นเราก็แบ่งรับแบ่งสู้เอาละค่ะนะคะ ก็จะมีมาดามบางกลุ่มคนเป็นบางคนนะคะไม่ได้เหมารวมนะคะ ไปเที่ยวไหนไปงานสังคมสังสรรค์วันเกิดเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ ตรงไหนก็จะแบกไปด้วยล่ะค่ะฐานะตัวเองฐานะการเงินการทองของผัวแบกบ้านแบกรถไปอวดชาวบ้านด้วยก็ว่ากันไปนะคะ นั่นแหละค่ะ เรามาอยู่ใหม่เราก็ตั้งสติเอาสำหรับมาดามใหม่ๆน้องใหม่ที่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาล่ะค่ะค่อยๆเรียนรู้ไปของนอกกายถ้าเราขยันขันแข็ง ถ้าเขามีจริงเราก็เขาเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างไปเราขยันทำมาหากินไขว่คว้าหาโอกาสไปเดี๋ยวเราก็มีเหมือนเขาเองล่ะค่ะ ถ้าเขาคุยมากอวดมาก คนประเภทนั้นถ้าไปเจอคนเบรกหรือว่าคนมาเกทับเดี๋ยวก็จะนิ่งจะเงียบไป ถ้าเรารู้ทันเขาก็ไม่อยากคุยกับเราเขาก็จะเดินหนีไปคุยกับกลุ่มใหม่ไปอยู่กับกลุ่มอื่นไปประมาณนี้ถ้าคนประเภทนี้ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เห็นคอมเมนต์หนึ่งค่ะในเพจคนไทยนี่แหละค่ะเขาบอกว่าหนูเพิ่งมาอยู่ใหม่อยากมีเพื่อนเขาโพสต์ออกมานะคะอยากมีเพื่อนจังเลยอยากมีเพื่อนคนไทยทำยังไงดีคะจะได้มีเพื่อนบ้างนะคะโตโต้ก็เลยไปคอมเมนต์ตอบไปนะคะเดี๋ยววันเวลาก็จะคัดเพื่อนมาให้เราเองเราไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบร้อนหรอกค่ะ เหมือนโตโต้มาอยู่ใหม่ๆเดินตามตลาดตะลีเดินตามห้างต่างๆเห็นหน้าเหมือนเอเชียหน้าเหมือนคนไทยเราก็ไปยืนชะเง้อชะแงะไปคอยอยากจะยิ้มให้เขาอยากไปทักทายอยากจะสวัสดีว่าใช่คนไทยไหม หลากหลายครั้งแล้วค่ะที่หน้าแตกไปเจอคนฟิลิปปินส์บ้างอินโดนีเซียบ้างคนไทยบางคนก็ไม่ใช่ว่าเขาหน้าชื่นตาบานจะรีบมาคุยกับเรานะ มันขึ้นอยู่กับคนนะคะเดินแวบแวบแวบหายไปเลยก็มีหลบไปเลยก็มีพอเราทักว่าเป็นคนไทยไหมพี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ แต่บางครั้งก็เจอเพราะว่าเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่เป็นเมืองเขตแดนเยอรมนีคนเมืองเล็กๆแถบเขตแดนฝั่งเยอรมันเขาก็มาเมืองโตโต้เป็นเมืองใหญ่โซนภาคตะวันออกของเนเธอร์แลนด์นะคะเขาจะมาตลาดนัดวันเสาร์วันอังคารกัน เราก็ถามเขาบางคนเขาก็บอกว่าพี่อาศัยอยู่ที่เยอรมันแต่เราก็ พูดกันอยู่ได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าหนึ่งถ้าฝั่งเนเธอร์แลนด์ด้วยกันเราก็จะได้ถามเรื่องโรงเรียนเรื่องภาษาอะไรต่างๆการไปเรียนหนังสือการหางานหาการอะไรก็คุยกันได้สารพัดสารเพนะคะ โตโต้ก็เลยไปคอมเมนต์ว่าใจเย็นๆเถอะน้องถ้าเพิ่งมาอยู่ที่เมืองนอกใหม่มาเป็นมาดามใหม่เราค่อยๆเรียนรู้ไป วันเวลาก็จะหาเพื่อนมาให้เราเองเราไปโรงเรียน เราไปเรียนหนังสือเราก็เจอเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าคนไทยหรือฟิลิปปินส์เวียดนาม อินโดนีเซียอะไรก็ว่าไปที่ไปเรียนหนังสือด้วยกันที่โรงเรียนก็คบไว้พอได้ทำการบ้านพอได้ หัดพูดภาษีภาษาไปด้วยกันเดี๋ยวเราก็ได้เพื่อนจริงๆจังๆอีกหน่อยวันข้างหน้าได้เพื่อนฝรั่งฝรั่งต่างถิ่นต่างแดนยิ่งสนุกกว่าได้เพื่อนคนไทย คนไทยก็รู้ๆกันอยู่บางกลุ่มก็ทั้งอวดทั้งโอ้เดี๋ยวก็นินทากันเดี๋ยวก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนู่นนี่กันถ้าเจอคนดีๆก็ ดีไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องค่อยศึกษาค่อยก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นละค่ะว่าจะเป็นแบบไหนเราไม่ใจร้อนก็พอนะคะ ไปตรงนู้นทีไปตรงนี้ทีเราก็หาโอกาสไป หาความรู้ไปค่อยๆส่องค่อยๆนี่ไป เหมือนโตโต้เองแต่ก่อนก็ หมูหมากาไก่เข้ามาใครเข้ามาก็เป็นเพื่อนได้หมด สามสิบสี่สิบ คนนะคะแต่ทุกวันนี้เจอที่ไหนก็ทัก ทักในนามว่าเป็นเพื่อนฝูงอะไรเป็นคนไทยก็ทักกันเฉยๆว่าสบายดีไหมประมาณนี้แต่ที่คบกันจริงๆจาก สามสิบสี่สิบ คนทุกวันนี้ก็เหลือสี่คนห้าคนเต็มที่ที่ถามกันผ่านไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก ประมาณนี้นะคะเพราะว่าช่วงโควิดโคโรนาก็ไม่ค่อยได้เจอกันพักหลังก็เริ่มได้เจอกันบ้างประปรายแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะวันเวลา มันจะพาคนเข้ามาหาเราพวกที่ปาก จัดจัดด่าเก่งๆที่แนะนำแบบนี้ต้องทำอย่างนั้นและแบบนี้ไม่ดี บางครั้งก็คบไว้เถอะค่ะพวกอ้อล้ออันนั้นก็โอ้ยดีน้องต้องมาแบบนี้แบบนี้แบบนั้น พวกที่หวานหวาน แล้วก็ชอบ คุย ทับเราแบบนี้แบบนั้นก็แบ่งรับแบ่งสู้เอานะคะวันข้างหน้าก็จะเห็นเองว่า อะไรเป็นยังไงเพราะตอนที่มาอยู่ใหม่ๆนะ เจอเหมือนกันค่ะ เวลาไปงานนะคะไปงานวันเกิดวันอะไรนะคะเราก็ดีใจว่าได้ไปงานวันเกิด บ้าน เพื่อนของแฟนเออเขามีแฟนเป็นคนไทยเราก็อยากจะไปเออเผื่อคนไทยมาเยอะได้เจอเยอะก็คงสนุก ทีนี้ถ้าเขารู้ว่าเรามาใหม่บางคนเขาว่าเรายังไม่ได้ภาษา เขาก็จะไปคุยแต่กับฝรั่งนะคะ ผู้หญิงไทยบางคนก็จะไปคุยแต่กับฝรั่งชนแก้วกับฝรั่งไป เพราะว่าเขาเก่งภาษาแล้วเขาก็จะไปประมาณนั้นเขาจะปล่อยให้เราเราเราคนมาใหม่แทนที่เราจะได้เพื่อนได้คุยเราก็นั่ง ติดกับแฟนไปอะไรแฟนก็คุยกับฝรั่งไปเราก็จะพลอย เงอะเงอะงักงักคอยอื้ออื้ออาอาอะไรกันแน่นี่ทำไมเป็นแบบนี้วันหลังเราก็ไม่อยากจะไปนะคะเราก็ไม่อยากจะเจอกลุ่มคนไทยหรือว่ากลุ่มนี้อีกว่าเป็นแบบนี้นะเอามันไม่ใช่นะคะ เราก็ตื่นด้วยนะคะโลกแห่งความฝันกับโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นแบบไหนนะคะที่เราเห็นพอเรามาสัมผัสเรามารู้ ร้อยพ่อพันแม่เนาะค่ะ จะให้ถูกใจเราหมดมันก็ไม่ได้เราก็รู้อยู่นะคะแต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้เอาเองค่ะ อันไหนถ้าเราไม่รีบร้อนมากเดี๋ยวเราก็เจอเพื่อนเจอคนนู้นคนนี้เดี๋ยวก็เจอคนดีคนแนะนำได้ นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะบุคลิกท่าทางนิสัยใจคอของเราเป็นแบบไหน นะคะ ใหม่ๆถ้าอยากลองผิดลองถูกอยากได้เพื่อนคนที่เขาอยู่เก่ามาดามรุ่นเก่าหลายปีมาแล้วถ้าเจอเขาเราก็ทักทายเข้าไปอยากคบก็ลองคบไปไม่เป็นไรเขาพูดอะไรเราก็เอออห่อหมกไปนะคะเพราะเราเป็นน้องใหม่นะครับก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเรารู้ใส่รู้พุงรู้อะไรกันเสร็จแล้วนั่นแหละค่ะวันข้างหน้าก็เห็นเองนะคะไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่ก็ว่ากันไปนะคะ คนไหนที่เขาเคย อวด เคยโม้ได้เคยคุยใส่ได้เขาก็จะคุยนะคะคนไหนที่เขาทำไม่ได้เขาก็จะไม่ทำประมาณนี้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ วนกันไปวนกันมาประมาณนี้ค่ะใหม่ๆเราก็ หาโรงเรียนก่อน หาความรู้ใส่ตัวเราก่อนอย่างน้อยเราได้ภาษีภาษาไม่ว่าเป็นภาษาดัตช์ภาษาเยอรมนีอะไรอย่างนี้เราได้ภาษาประดับตัวเราก่อนนะคะ แรกๆอาจจะพูดยังไม่ได้หรอกขนาดโตโต้อยู่หกปีแล้วยัง พูดภาษาดัตช์ก็ยังไม่เก่งนะคะแต่ขอให้เราได้ความเข้าใจ การฟัง การเข้าใจว่าเขาพูดถึงเรื่องไหนต่อมาเราก็จะมาได้เรื่องการเขียนการพูดมันก็จะได้กันไปตามลำดับตามลำดับ มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรานะคะ บ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่เฮาถึงแต่อ่อนแต่ออก เฮาก็มาตอนอายุหลายแล้วนะคะถ้าตอนไปเรียนตอนสี่ขวบห้าขวบเรียนเหมือนอนุบาลบ้านเราไปปหนึ่งปสองไปนั่นมันก็จะเก่งมันก็จะเร็วมันก็จะซึมซับเร็วนะคะ สมองเด็กกับสมองเรามันก็คนละอย่างกันค่อยๆเรียนรู้ไปไม่ใจร้อนพอนะคะสำหรับการที่จะหาประสบการณ์หาเพื่อนหางานหาอะไร แต่ถ้าเจอคนดีเขาแนะนำไปทำงานนะคะเราก็ค่อยลองผิดลองถูกเอางานนู้นงานนี่งาน ส่วนมากก็เป็นชั่วโมงจะทำความสะอาดเอ่ย ทำงานโรงงานเอ่ยทำอะไรก็ช่างค่ะถ้าอยากจะลองทำก็ลองทำเป็นประสบการณ์ไปเหมือนโตโต้เองก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ว่างานจะทำงานทำความสะอาดหรือทำงานโรงงานงานอะไรแต่เราก็อย่าไป ย้อนส่วนมากแต่ก่อนเราชอบย้อนแย้งไปทางเมืองไทยตอนเมืองไทยฉันเป็นนี่มานี่ฉันทำงานดีมาทำแบบนี้มาทำนู่นทำนี่มามาถึงตรงนี้ทำไมฉันต้องมาล้างส้วมมาทำความสะอาดมาทำไอ้นี่ไอ้นั่น ถ้าเราคิดแบบนั้นเราก็จะพลาดโอกาสไปหนึ่ง เรามาอยู่คำว่ามาอยู่ก็คือมาอยู่ได้วีซ่าห้าปีอย่างน้อยเราก็ได้เรามาอยู่กับเรามาเที่ยวมันไม่เหมือนกันถ้าพวกที่ได้วีซ่ามาเที่ยวเดือนสองเดือนสามเดือนไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องสรรหาเพื่อนก็ได้สนุกไปกับสามีพาไปเที่ยวที่ไหนเมืองหลวงเอ่ยเมืองนู่นเอ่ยนี่เอ่ยที่สวยๆเราก็ตื่นเต้นไปเพราะเราแค่มาเที่ยวนะคะ ไปมาเรื่อยๆเราก็เราก็ได้ประสบการณ์เอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโตโต้ก็เคยย้ำเสมอนะคะถ้าใครจะมาใช้ชีวิตกับสามีทางเมืองนอกเมืองนาก็อยากให้ไปเที่ยวมาไปมาหาสู่มาเที่ยวมาอะไรก่อนมาสัมผัสดูก่อนคร่าวๆก่อนสัก สองสาม เดือน สองสาม ครั้งก่อนนะคะค่อยตัดสินใจมานะคะอย่าใจร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราใจร้อนมันก็ไม่มีมันไม่เป็นผลดีนะคะกับชีวิตก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวนี้ละมาค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะการหาเพื่อนเอ่ยการเจอฝรั่งมาดามขี้อวดทั้งหลายแหล่ใน แถบนี้แถบเรานะคะที่มาอาศัยอยู่เมืองนอกเหมือนกันนี่แหละค่ะว่าเป็นยังไงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะสู้ๆจ้า สวัสดีค่ะ